สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ใครที่เป็นคอ Bottega Veneta นะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ เพราะเราจะนำกระเป๋า สอง ใบที่เป็น สอง ใบฮิตมากๆนะครับ มารีวิวกันในคลิปนี้กันนะครับ อ่ะแน่นอนนะครับ
อ่า
สอง ใบนั้นคืออะไรไหน เรามาดูกันนะครับ คุณอะตอม นี
นี่คร่
อ่า
บ อันนี้คือรุ่นของตอมคือ Mini Pouch นะครับ
ของเล็กก็คือ Mini Jodie นะครับสี Linoleum ทั้งคู่เลย
ทำไมถึงสีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันดีกว่าว่าทำไม เพราะว่ามันมีเรื่องราวอยู่นะจ๊ะ
อืม
อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอพูดถึงใบ Mini Jodie ก่อน คือจริงๆแล้วเล้งเคยทำรีวิวแล้ว พาไปช็อปมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อใบนี้สีนี้มา เพราะตอนแรกอ่ะก็คือลังเลมากๆเว้ย เพราะว่าเราอ่ะเห็นเพื่อนๆเล้งเนี่ย คือทั้งแก๊งอ่ะทุกคนคือหิ้ว Mini Jodie หมดเลยเว้ยเออ
ทั้งแก๊งนี่คือผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิงด้วยนะ
เป็นผู้หญิง
ไม่ใช่แบบ เหมือนเราแบบเฮ้ยน่ารักจังอ่ะก็เลยไปขอถือดูเว้ยเฮ้ยน่ารักูว่ะก็ไปลองที่ช็อปไปลองบ่อยมากจนแบบเอาไม่เอาดีวะเอาไม่เอาดีวะสุดท้ายเนี่ยน้องก็มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเกินต้านไม่ไหว
ขอถือถือด อืม
แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับเพราะว่าน้องมีความแบบง่ายอ่ะปุ๊กปิ๊กน่ารักใส่ของได้เยอะใส่มือถือได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะหรืออะไรก็ได้หรือจะแต่งตัวแบบใส่ blazer ใส่อะไรอย่างเงี้ยน้องก็คือเอาอยู่ใบเดียวจบได้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่ซื้อใช่ป่ะมันมีออกทรงใหม่มาแล้วใช่ไหมก็เป็นทรงที่เป็นเหมือนเอ่อเหมือน
อืม เป็นทรงพระจันทร์เหมือนแบบก้นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอืม
พระจันทร์ครึ่ง เนาะพระจันทร์เสี้ยว กับอันเนี้ยจะเป็นทรงที่เป็น original ที่นางทำออกมา
ใช่เป็นทรงแรกเลยที่ออกแบบมาแล้วตอนที่เราไปที่ช็อปอ่ะ
ก็มี ใช่
ก็คือยังมีทรงเก่าเหลืออยู่ แล้วก็เหลือไม่กี่ใบด้วย
ใช่
เราบอกว่า
ใช่
เฮ้ย เราอยากเราอ่ะมาตามหาทรงเก่า
อืม
เราไม่อยากได้ทรงใหม่ แต่ทรงใหม่เนี่ยออกสีอื่นๆมาด้วยซึ่งเรารู้สึกว่าเราตั้งใจจะไปซื้อสีนี้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าพอมามาดูมาเทียบมา
อืม
weight ดูแล้วอะยังไงเราก็ไม่อยากได้ทรงใหม่เพราะมันแบบมันไม่มันไม่สวยสำหรับเรานะแต่เราไม่รู้ว่าใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่แต่ตัวเราอะรู้สึกว่าอันเนี้ยทรงเนี้ยทรงแบบ
อืม
original ที่นางทำมาอันแรกอะคือดีสุดแล้วน่ารักสุดแล้วเออแล้วมันก็แบบใส่ของได้เยอะดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดีสุด ใช่ ก็คืออ่ะถามว่าทรงเนี้ยเวลาใส่ไปอ่ะ
อืม
ทรงเขาอ่ะจะห้อยลงมาไหม
อืม
ซึ่งเท่าที่เราใช้สักพักหนึ่งอ่ะไม่ห้อยนะเนี่ยอ่ะถ้ามันตึงมาอย่างเงี้ย
ไม่ห้อยนะใช่ มันก็ไม่ได้ห้อยไม่ได้ย้วยใช่
มันก็ไม่ได้ห้อยขนาดนั้นใช่
ใส่ของหนักของน้อยของอะไรก็แล้วแต่ไม่ห้อยเลยใช่
อันเนี้ยอืมอันเนี้ยตอมอ่ะคิดเองนะครับคิดเองว่าทรงใหม่ที่เขาออกมาเขากันอาจจะกันที่แบบว่าเวลาใส่แบบแก้ปัญหาตูดกระเป๋าห้อย
อืม อืม
อืมเขาก็เลยแบบว่าออกเป็นทรงแบบเอาห้อยไปเลยละกันทรงทรงทรงนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือในส่วนตัวเราความคิดเราเองอืมเขาเลยแบบเอาแบบทรงนั้นมาแต่เราอ่ะชอบทรงนี้มากกว่าทรงนี้มันมีความแบบมันกว้างมันน่ารักกว่ามันดูเป็นกระเป๋าที่มันดูเป็นทรงกระเป๋าที่แบบว่า
อืม อือฮึ ใช่อืม อืม ใช่มันเหมือนเป็นห่อห่ออ่ะมันเป็นเหมือนห่อห่อใส่นะใส่ของอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นมันจะดูเป็นทรงๆเกินอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ
ไม่ได้แฟชั่นมาก อืม อันนั้นเป็นกลมๆ
เออมันจะดูเป็นเหลี่ยมๆกลมแบบ
กลมๆเป็นกลมๆ
เนาะ
มันจะมันจะแฟร์กว่านะอ่ะตอมพูดเลยว่าอ่ะทรงนั้นอ่ะมันจะแฟชั่นกว่า
เออมันเป็นจะเป็นทรงกลมๆไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ทรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราใช้
อืม
เราเอาสำหรับเราอะเราใช้เท่าไหร่เราก็ไม่น่าจะเบื่อเท่าทรงนั้นนะแต่งตัวง่ายอืม
ใช่ ใช่ นะครับเป็นความรู้สึกในการใช้ของเราแล้วก็เลือกใบนี้มาใช่ปะก็จะเป็นประมาณแนวนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันยังน่ารักอยู่แล้วก็ยังแบบเออยังใช้งานได้อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยเผื่อใครที่มองดูอยู่ก็โอเคนะก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับอาจจะแบบมันอาจจะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทุกคนตอนนี้แบบเปี้ยงป้างไปซื้อกันอีกอะไรเงี้ยมันก็ยังมีคนที่เขายังแบบซื้อกันอยู่เรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้เหมือนแบบสักปีที่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนต้องแบบว่าเฮ้ยไปที่ไหนก็คือหิ้วอยู่อืม
อืม อืม ตอนนี้ก็คือออกมาหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นขนเป็นแบบว่า
ใช่
material เป็นขนเป็นอะไรอ่ะเป็นผ้าป้ามีเป็นผ้าด้วยเออ
อืม อืม ใช่ material ต่างๆเขาก็เริ่มทำอย่างอื่นมาแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าเออสนุกสนานกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนล่าสุดก็เห็นเป็นขนเห็นแม่ชมก็ยังหิ้วอยู่นะเออ
แบบ อืม ใช่ ขนนี่ก็มี หลายแบบนะของแม่ชมเนี่ยคือขนกระต่ายป่ะแล้วก็มีขนแบบว่าขนฟอกขนอะไรคือเยอะแยะไปหมดคือเราก็ไม่สามารถพูดได้หมดนะ
อืม ใช่ ถูก
อืม
นะครับก็โจดี้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะอ่า
อ่ะ อ่า ส่วนใบนี้นะครับ mini pouch นะครับก็อ่ะเขาตีตีซี้กันมาเลยกับโจดี้เป็นรุ่น
ใช่
hot item นะ
ใช่
นะประมาณสองปีที่แล้วมั้งเพราะว่าเออสองปีที่แล้วฮอตฮิตมากอืมก็คือเป็นเป็นสองใบนี้นั่นเองตอมอ่ะก็คือซื้อใบนั้นไปแล้วใช่ป่ะกับเล้งสองคน
ใช่เกือบสองปีแล้วแหละที่นางแบบว่า rebrand แล้วก็ดีไซเนอร์ใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยก็ฮอตฮิตอืม ใช่
แล้วอยู่ๆรู้สึกว่าติดใจคาใจเราเพราะว่าตอนที่จะไปซื้อใบแรกอ่ะเราอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนกันความเห็นเราไม่เหมือนกันตอมอ่ะชอบ
อือฮึ ใช่
mini pouch เล้งอ่ะชอ่บโจดี้ Mini Jodie ตอมบอกว่า
ใช ถูก
mini pouch อ่ะมันมีสายมันใช้ได้แบบว่า
อืม
practical มากกว่าเออมันจะแบบว่าใช้ออกงานก็ได้ก็เก็บสายได้แล้วสายมันสามารถปรับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปแล้วก็คือหวยไปออกที่นู่นก่อน
เออ ใช่ เออ ใช่
อ่ะเราทนไม่ไหวเราก็เลยต้องตามเก็บใบนี้ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนั่นเองอืม
นั่นก็เลยมีความคาใจ เออ ใช่แล้วตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่สีนี้จ้า
อ่า เออใช่
สีที่เลือกเนี่ยคือสีเหลืองซื้อมาแล้วสีเหลืองเลยน่ารักแต่สรุปแล้วอ่ะคือมันเหมือนมันมีปัญหาตรงสายป่ะเออสายมันเหมือนมันหักหรืออะไรประมาณนั้นน่ะอืม
ตอมอ่ะ อืม ตอมอ่ะชอบสีเหลืองแล้วสายอ่ะมันเหมือนแบบว่ามันหักอ่ะหักหักตรงข้อของสายอ่ะมันจะหักลงไป
คือ คือข้อข้างในมันหักไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ข้อข้างในเหมือนแบบมันไม่ต่อกันเราก็รู้สึกว่าเราสังเกตว่าเฮ้ยกลัวใช้ไปแล้วหนังมันจะขาดออกจากกันซึ่งมันเป็นของใหม่แล้วเราแล้วเราจะมาใช้ของแบบว่ามีตำหนิไม่ได้เรารู้สึกว่าแบบไม่สบายใจเราเราเลยเอาไปเปลี่ยนแล้วตอนอืม
อืม เออ ใช่ ก็เลยเอาไปที่ช็อปไปเปลี่ยนเสร็จปุ๊บพอจะไปเปลี่ยนปุ๊บอะเขาบอกว่าสีเหลืองอะไม่มีแล้ว
สีเหลืองไม่มีไม่มีแล้ว
ใบสุดท้ายก็คือเนี่ย
ก็คือใบนี้จะรับไหมซึ่ง
ไม่มีแหละใบเนี้ย จะรับอยู่ไหมหรือยังไง
ตอมก็แบบว่าเออตอนแรกคาใจมากหรือรับดีนะโทรไปหาเล้งเพราะตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันเล้งอยู่อเมริกา
เออไม่อยู่อเมริกา
เออรับดีไหมเล้งก็บอกว่าจะรับมาทำไมของมีตำหนิ
ใช่
อืมไม่สบายใจเดี๋ยวใช้มาปุ๊บแล้วแบบว่าไม่สบายใจอ่ะตอมก็เลย
ใช่
เอองั้นเปลี่ยนสีไปเลยเป็นสีที่คู่กันนั่นเองเนี่ยแหละคือประเด็นที่เราต้องใช้คู่กัน
ใช่ก็คือเหมือนแบบอืม ใช่ก็คือแบบว่าเหมือนแล้วเขาแบบตอมก็เลยส่งมาให้ดูมีสีชมพูสีดำสีฟ้าลิโนเลียมสีอะไรเงี้ยเราก็แบบ สีดำเราไม่เอาแน่นอนอยู่แล้วสีชมพูก็คือน่ารักดีนะแต่น่าจะใช้ยาก
สีชมพูอยากได้
งั้นฟ้าไปเลยละกันลิโนเลียมเราจะได้แบบ หิ้วคู่กันไปเลยแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
คู่กัน ไม่ตอนแรกมีใจหนึ่งที่อยากได้สีขาวพลาสเตอร์
อืม อ๋อเออใช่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 เขาลืมสีขาวไป
เออสีขาวเนี่ยเป็นสีที่รองจากสีเหลืองที่ตอมอยากได้ตอมอยากได้สีเหลืองเสร็จแล้วเราก็เออสีเหลืองไม่มีละสีขาวแล้วกันสีขาวมีด้วยสีขาวมันจะมีสองเฉดมั้งสองหรือสามเฉดแต่ตอมอยากได้เป็นขาวหม่นหม่นเป็นพลาสเตอร์นั่นเองชื่อสี
เออเออเออใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ เออ เออแต่สีขาวตอนนั้นเลยไม่เชียร์เพราะว่า
แล้วทีเนี้ย อืม เล้งไม่เชียร์เลย
หนังพวกเนี้ยพอไปนานๆปุ๊บมัน transform สีมันเป็นมันมัน turn yellow อยู่แล้วไงเพราะเรามีประสบการณ์ในการใช้กระเป๋าสีขาวอยู่แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่เอาดีกว่าเลยก็เลยให้นางซื้อสีฟ้าไปเลยละกันจะได้แบบเออคู่กันไปละกันอะไรอย่างงี้เออ
ก็เลยได้สีนี้มาซึ่งก็ชอบนะครับส่วนตัวก็ชอบแล้วก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะใบนี้
ใช่
นี่อ่ะถามว่าใส่โทรศัพท์ได้ไหมใบนี้ทุกคนก็อาจจะมีรีวิวหลายๆคนเขารีวิวไปแล้วมั้งเนอะอาจจะรีวิวไปแล้วแต่เราก็อาจจะมารีวิวอีกรอบนึงแล้วกันอืม
อืม ใช่ รีวิวไปอีกใช่เผื่อใครแบบว่ายังไม่เคยชมอะไรเงี้ยนะครับอืม
สำหรับช่องเราอ่ะ ใส่ได้นะครับโทรศัพท์ใส่ได้ iPhone อ่าที่ต้องใช้คือ Pro อ่ะ iPhone อ่าใส่โทรศัพท์
ใช่
iPhone ได้แล้วก็แต่ว่าตอนใส่อ่ะต้องตะแคงตะแคงตะแคงเฉียง
มันต้องตะแคงเฉียงเข้าไปก่อน เออ
ซึ่งในชีวิตประจำวันเราอ่ะเราก็ไม่ได้ใส่หรอกเราถือโทรศัพท์เอา
ใช่เราก็ถือเหมือนที่เล้งบอกหลายๆคลิปอะเราใช้กระเป๋าพวก
อืม
mini micro small พวกเนี้ยเพราะเราไม่ค่อยได้เอามือถือใส่ไว้ในกระเป๋าไงเราก็จะใช้ตลอดถือบ้างใส่กระเป๋ากางเกงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
อืม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น magnet นะครับ
ใช่เป็น magnetic ปิดแป๊กแป๊กอืม
อืมเป็นแม็กใช่ถึงสายนะครับสายรุ่นนี้ ถ้าถามว่าถอดสายออกได้ไหมถอดได้นะครับแต่ว่าปมอ่ะที่มาจากช็อปอ่ะปมอันนี้เป็นปม
เออ อืม
original ของเขา
อือฮึ
อืมมันค่อนข้างที่จะแน่นค่อนข้างที่จะแบบถ้าถอดออกไปแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วกลับอ่าใส่เข้ามาใหม่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เราต้องถอดทั้งสองปม
ใช่มันอาจจะทำให้แบบอ่ะอาจจะลำบากแล้วก็งงๆ
ลำบากอ่ะใช่ เพราะว่าตรงปลายอ่ะตรงปลายเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดใครจะเก็บสายก็ยัดกับยัดยัดเข้าไปดีกว่าเออ
ยัดเข้าไปได้เลยยัดเข้าไปได้เลย
ก็จะง่ายกว่า
อืมแล้วก็การปรับสายนะครับปรับสายได้แบบหลายแบบมากรุ่นนี้เป็นอะไรที่สายเขา
อืม
adjust ได้แบบ หลายหลายแบบ
อือฮึ
ไม่ว่าจะสะพายไหล่สะพาย crossbody แล้วก็อ่าหิ้วหิ้วก็จะมีคนแบบว่าเอามาสาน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 เอาอย่างเงี้ยแต่ว่าอืม
ใช่ก็จะมีแบบเป็นแบบว่าสั้นๆเอามาสานเอามาทำอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับมันได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันอือฮึ
ใช่เก็บปมตรงนี้ก็ได้นะครับเก็บเข้าไปอย่างนี้แต่ว่าตอมไม่ชอบตอมชอบให้มันเป็นอย่างเงี้ย
เออมันก็น่ารักดี
อืมเซอร์ลุยๆดีแล้วก็วิธีการปรับสายของเราก็นี่เลย
นี่
ผูกเอามัดปม
ใช่ ง่ายสุดงั้นเราจะมาให้คะแนนนะครับสองใบนี้นะว่าสำหรับเล้งนะครับใบโจดี้เนี่ยนะครับเล้งให้เลยนะสิบเนี่ยเล้งให้แปดคะแนนนะครับนี่
ง่าย
ส่วนใบ mini pouch เนี่ยสำหรับเล้งเนี่ยเล้งให้อยู่เจ็ดคะแนนนะครับนี่อ่ะสำหรับคุณอะตอมไม่กี่คะแนนเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเพราะอะไรเออ
อื ม อ่า สำหรับตอมใช่ไหมครับใบไหนใช่ไหมที่ให้กี่คะแนน
เออ อืม
สรุปแล้วใบโจดี้ตอมให้
เต็มสิบ
เก้า
อืม
ส่วนใบ mini pouch ให้แปด
อ่า
อ้าวทำไมน้อยกว่า
ทำไมอ่ะตอนแรกเขาตอนนี้ไม่รู้เลยเนี่ยตอนแรกเลยเข้าใจว่านางอ่ะอันนี้คือถ่ายกันเนี่ยไม่รู้เลยนะเลยคิดว่านางจะให้คะแนนใบนี้เยอะกว่านะทำไมอ่ะอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะ
อืม
คิดว่าสภาคิดว่าถืออะแล้วเราอะเอาไม่อยู่ไม่อยู่จริงๆสักพักหนึ่งพอถือมาถือไปถือมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใบนี้มันแบบมันเก๋มันเราเอาอยู่นี่อืมถ้าเราแต่งตัวแบบว่าดีๆให้เข้ากับมันได้อย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึ
เออให้ contrast กับมันไปเลยเขาจะออกแบบเป็นแนวแบบ
อืม
feminine ใช่ไหมเราก็แต่งแบบว่าให้เป็น
เออ
street ไปเลยอย่างเงี้ยอ่ะเราอยู่
เออใส่แบบ street street แบบชุดเนี้ยเห็นปะ street ไปได้ละ
อืม แต่ แต่น้องใบเนี้ยคือตอมรู้สึกว่ามัน
อืม
หลังอ่ะเอาจริงๆหลังๆมันใช้ง่ายน้องใช้ง่ายน้องใช้ได้กับทุกชุดแต่รู้สึกว่าชอบใบนั้นเพราะว่าใบนั้นมันมีอะไรมากกว่ามันดูแบบเนี่ยไม่รู้ชอบชอบเพราะว่าเนี่ยการออกแบบของเขาแล้วแหละ
อืม ส่วนเล้งนะครับทำไมถึงเลือกใบนี้นะ ให้แปดคะแนนใช่ป่ะ เพราะว่าเป็นใบที่เล้งชอบอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ เล้งชอบกระเป๋าถือๆคล้องๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ารักดี แล้วเล้งก็รู้สึกว่ามันใส่ของได้กำลังดีแบบของที่เล้งใช้อะมือถือกระเป๋าสตางค์พวก card holder แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย คือมันจุแล้วมันใส่ของได้กำลังดีเลย แล้วมันก็ถือแล้วมันก็น่ารัก แล้วมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เวลาเล้งแต่งตัวแบบเล้งชอบแต่งตัวแนวสบายๆอยู่แล้วอะไรคนก็น่าจะรู้หมวกใบหนึ่งใส่สร้อยสักเส้นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยก็คือจบใบเนี่ยมันก็คือเอาอยู่มากๆ ส่วนใบเนี่ยให้เจ็ดคะแนนเพราะให้น้อยกว่าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งอ่ะคือมันเป็นทรงที่แบบคือเล้งก็ชอบนะแต่เล้งไม่ค่อยได้หยิบมาใช้มันเท่าไหร่อ่ะคือเหมือนแบบ
อาจจะชอบทรงสารมากกว่าหรือเปล่า
บางทีมันแบบต้องเปิดพวก magnet อะไรอย่างเงี้ยเล้งอะไม่ชอบกระเป๋าที่เปิดเป็นแบบ magnetic เท่าไหร่นะคือแต่ก่อนอ่ะชอบนะเอ้ยมันน่ารักดีนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่พอมาใช้จริงๆนะเล้งอ่ะไม่ค่อยชอบมากเพราะว่าเวลาเปิดปิดบางทีเราก็ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างใบเนี่ยคือเล้งใช้เล้งไม่เคยปิดซิปเลยก็คือล้วงเลยจ้ะหยิบง่ายๆแล้วของมันอ่ะก็ไม่หลุดออกมาอยู่แล้วด้วยเพราะว่าด้วยความกระเป๋ามันทรงที่แบบมันปิดอ่ะเออ
อืม อืมแต่ข้อเสียของใบเนี้ยบอกไว้ก่อนเลยว่าซิปเปิดปิดยากเพราะว่าซิปเขาอะจะ
เออซิปเปิดปิดยากมากจ้าเออ เนี่ย
ขูดกับหนังใช้ไปนานๆอะ
อืม เออ
ตรงหนังตรงส่วนตรงเนี้ย
อือฮึ
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยใช่ไหมครับมันจะขูดกับตรงส่วนของตัวซิปทำให้แบบว่าเป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายแล้วก็เนี่ยอุ้ย
อือฮึ ใช่ เราก็เลยเราก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ปิดซิปเลยอ่ะเนี่ยไม่ปิดเลยเนี่ยนะครับใช้แบบนี้ไปเลยนะครับก็เนี่ยแหละเป็นการให้คะแนนและความคิดเห็นนะครับสรุปสองคนชอบใบเดียวกันจ้า
เป็นแล้วเป็นแล้ว อืม อืม ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียทั้งสองใบนะครับทุกคนก็ไปพิจารณาเอาเองว่าจะซื้อใบไหนสำหรับคนที่มีสองใบแล้วก็ซื้อสีอื่นใช่ก็ซื้อสีอื่นก็ได้เนอะแต่สำหรับเราแล้วเรา
ใช่นั่นแหละอืม อือฮึ happy ไป <laughs> ใช่ เออ
happy กับสีสองสีนี้แหละอื่ม
ใช นะครับก็ happy แล้วแหละนะครับก็คงแบบตอนนี้ก็คงไม่ได้จะซื้ออะไรเพิ่มของ Bottega หรอกก็อาจจะดูพวกของจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเออ
ใช่ ถ้าซื้อก็คืออาจจะเป็นซื้อทรงอื่นไปเลยซึ่งจะไม่เป็นคนที่ไม่ได้ใช้อ่าของที่เป็นทรงแบบเดิมแล้วก็เปลี่ยนสีไม่ได้อืมใช่
ใช่ อือฮึ นอกจาก Hermes ใช่จะเป็นแค่แบรนด์แบรนด์เดียวที่จะซื้อ
นอกจาก Hermès
ซื้อทรงซ้ำได้แต่สีอื่นอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นหมดเลยรวมถึงชาแนลรวมถึงหลุยส์วิตตองอะไรเงี้ยจะซื้อแบบ
ซื้อซื้อเรื่อยๆได้แต่เปลี่ยนสี อืม
สไตล์อื่นหมดเลยอะไรเงี้ยจะไม่ซื้อซ้ำกัน
ใช่ไม่ซื้อซ้ำอาจจะทรงเดียวกันแต่เลย
ใช่ ใช่ก็อาจจะมีพวกกระเป๋าเดินทางพวกอะไรอย่างเงี้ยที่จะซื้อซ้ำหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอืมก็แค่นั้นนอกนั้นก็คือนั่นแหละซื้อให้มันหลากหลายวาไรตี้
อืม ใช่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบว่าชาแนลหลายๆสี feel นั้นเลยคลาสสิก
ใช่ใช่คลาสสิกไปเลยจะแปดสีเก้าส
กับสีเก้าสี
ีบอยแปดสีเก้าสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เราก็ไม่ไม่อะนะครับอืมโอเคยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ
อืม บ๊ายบาย
บาย